วัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออน มื้อนี้พาสุจามาเลาะหาเห็ดค่ะพี่น้อง ฝนหลังจากฝนตกก็มีแดดอยู่มือหนึงก็เลยออกมาซองมือเห็ดค่ะพี่น้องว่าสิได้มีเห็ดบ่ค่ะ มาลุ้นนำกันค่ะพี่น้อง นะคะพี่น้องสิ่งที่ได้ก็คือ เห็ดอันนี้นะคะ เห็ดขาว เถาหรือบ่เถาก็บ่ฮู้ เขียนเห็ดค่ะ บ่ เห็ดเพิ่งขมค่ะ กำลังงาม แต่ว่าออกห่างๆแล้วค่ะเนาะ พี่น้อง เบิ่งนำกัน โอ้อันดอกเขาก็อยากอันนั้นเนาะเดี๋ยวๆฝนฝนฝนเฮิ่มโพดพี่น้อง งามอยู่ค่ะ อันนี้ก็เถาแล้วบ่เอาเนาะค่ะเนาะเป็นเสื้อต่อไป นี่ดิสัน อันนี้ก็เถาคือกันค่ะ โอ้ยป่านพี่น้องเกือบมาประทัน เกือบขึ้นรถไฟประทันเลยค่ะนี่ ขนาดพี่น้องดอกว่าไงเลย โอ้ดอกไงดอกไง ดอกไงอยู่เด้อ ป้าติพี่น้องยุงว่ามันสิ ว่ามันสิหามข่อยไปได้ ยุงมาโลกกระโดดกระเดียแท้อันนี้ยุงหลายหลายค่ะ มึงดูขนาดเขาฉีดยากันยุงด้วยนี่ ยังป่านนี่ข่อยจนย่าน ดูคือมึงดูข่อยจนย่านย่านยุงนะ หาอีกค่ะพี่น้อง เอาไม่ค่อยคนมาหาเลยตัวนี้ เขาจะคือบอกเอาสันนี่ จะเอาสะดวกน้อยๆบ่ดอกง่ายเขาจะบอกเอาบ่ งามได้ล่ะไม่ได้เฒ่าได้ล่ะ นี่ค่ะมีคนมาหาเลยพี่น้องเนี่ยห้อย ตีนเขาเจ้านี่ ห้อยเมื่อวานเนี่ยบ่ เสือห้อยเมื่อวานนี่ โอ้ยยุงกระโดดกระเดียพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งดูเขาเห็นเห็ด นี่ค่ะ ตัวบ้าไงค่ะ งามแต่ มีดมีอยู่ได้แต่มีดตัวมันบ่คมพี่น้องเอ้ยคนละบ่อัน พยายามที่สิบ่ใส่ แต่ก็สิใส่คือเก่าแล้วค่ะนี่ดอกนี่เป็นยังไง เฒ่าบ่โอ้เฒ่าเลยพี่น้องเลย เด็กเฒ่าแล้วก็ปล่อยเพิ่นเป็นเสื้อนี่แล้วเนาะ นี่ค่ะนี่โอ้ยดอกนี่เกือบบ่เห็นไหม นี่ โอ้ โอ้เห็ดดอกใหญ่แท้นี่ เห็ดผึ่งดอกใหญ่เนาะ มันสมบูรณ์พี่น้อง ปลาขึ้นไม้เนาะปลากระถินเทพาขึ้นไม้ดอกเห็ดกระดอกใหญ่ค่ะ อุ้ยมีแต่แนวใหญ่ๆต้นเขาก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นทุกมือปีเดียวได้เลยค่ะ ปีหนึ่งเขาปีสอง ป้าติพี่น้องมึงนี่ไหม คุณน่ะตะมุตะมิอยู่ค่ะคุณน่ะ เฮ็ดไหมตะมุตะมิอยู่ พี่น่ะ ก็เป็นมึนๆปากเนาะ ยุงกัดปากข่อยบอกว่าคุณน่ะกำลังจะขึ้นค่ะ ป้าตะมุตะมิอยู่ ดูกระแพ้ยากันยุงมาพี่น้องเขาก็จะเป็นสีมึนๆปาก เป็นแบบนี้เขาก็ไม่เคยเป็น เขาก็ไม่ได้ สียากันยุงก็ไม่ได้สีสนา ใส่ปากเจ้าของ แต่อยาก ไปตั้งเงือดแท้ นี่ค่ะป้าตะมุตะมิ มันเห็ดไหม งามแต่ นี่ค่ะ ป้าดอกใหญ่เนาะค่ะเนาะคุณน่ะ เห็ดอหย่างว่าดอกใหญ่แท้ เอาไปทางนี้ก่อนบ่ได้ตัดตีน โอ้ยยุงพี่น้องมันยุงกระดอกกระเดียแท้นี่แม่ มันเขาเจ้าบ่ย่านยุงนี่บ่เขาเจ้าบ่กล้าเข้ามาหา คุณน่ะ ดู โอ้ย ยุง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 ฝ้าฟ้าหนีก่อน ไปหาสีดยากันยุงไม้ก่อนค่ะ โอ้ยบ่ไหวดอกยุงลายบัดนี้ นี่ค่ะนี่ คนดาคนเห็นแล้ว ว่ามันสินาวส่งสิสินาวมือดอกพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ได้ ไป ไปมอง ป้าจะเฮ็ดดอกนี่คือดอกไงเลยพี่น้อง เถาหรือบ่เถาเนี่ย ป้าเด็ด นี่ค่ะดอกไม้จะมี โอ้ได้การด้วยค่ะ ได้การด้วยได้การด้วย มันเถาปันไดกินได้ ดอกก็น้อยก็มีขายบ่ ก็จะปลูกขึ้นแต่ว่าดอกเขาก็บ่ถือว่า อ้าวพี่น้องไปไปละ ก็บ่ถือว่าในไปไหนเนาะค่ะเนาะอ๋อ ว่าแต่โตะปุ๊บแล้วมันตกปั๊บเลย งามอยู่ค่ะ เฮ็ดออกห่างๆเนาะค่ะพี่น้อง คือว่าแล้วเนาะหลาแล้วเนาะ มันหลาแล้วนี่ดอกห่างๆค่ะ แล้วผมกับหมาเลยค่ะพี่น้อง น้องอ่านไปโรงเรียนแล้วโอ้นี่ดีดีดี ก็เลยมาพ่อหมา น้องอ่านไปโรงเรียนแล้วค่ะ ก็เลยได้หมาเป็นหมูค่ะพี่น้อง ชีวิตฉันมีแต่หมานำได้แบบนี้พี่น้องเอ้ย งามอยู่ค่ะงามอยู่ ซ้ำนี่บ่ขมค่ะพี่น้องเพราะเขาก็กินมื้อนะ เขาเอาดอกบานนี่ไปต้ม ต้มแล้วมันเนี่ยมันมันเลยเอาอันแช่ช่องฟิตไว้แล้วออกมากินมันนี่โอ้ย แซ่บกระแซ่บตำบักหุ่ง เห็ดดอกห่างๆเนาะค่ะเนาะ โดนๆเฉพาะดอกหนึงค่ะ แต่ว่าดอกหนึงก็ไม่ต้องมีดอกสองดอกสามเนาะค่ะเนาะ นี่ดิ ตาเขาบ่ดีดิบ่เขาบ่เห็นนี่ อยู่ปลาสิเราบ่เห็นบ่ อุ้ยตกปก มีดอกนึง เห็ดดังเลยพี่น้องเห็ดปวกบ่ โอ้ยบ่แม่นเห็ดปวก มันเห็ดปวกซะเด้อ กระดอกบานเนาะ บานซื่อๆเด้อค่ะบ่ได้เฒ่าเด้อ เห็ดดอกง่ายอยู่ค่ะมื้อนี้ แต่ว่าก็ออกห่างๆเนาะค่ะเนาะ ค่อยมีเป็นไดเพราะมันหลาแล้วเนาะ เดือนนี้ก็เดือนกรกฎาแล้วค่ะ แต่บ่คือต้นปี ว่าเอานั่นเขาเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ตาพอดีหลีบ่ค่อยเห็นเขาเด้อค่ะสี คล้ายๆกันกันเลยค่ะ นี่สัน โอ้ขันมีเลยมีใกล้ๆกันเลยเนาะ นี่ค่ะ นี่พี่น้อง ขันมีเลยมีใกล้ๆกันเลย เด้อ เพิ่นทำมาเป็นหมู่ตัว ดูเดียวเดียวได้เหงาเพิ่นนะ นี่ค่ะ นี่ได้สองดอกเลยจ้ะ ไปว่า มอเตอร์ไซค์เที่ยวทางเดี๋ยวเบิ่งค่ะ โอ้พี่น้องพุ่นน่ะ ปาดที่พี่น้อง ดอกง่ายเด้อนี่ นั่น งามเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยว เสียงแดดบังเนาะค่ะเนาะ เสียงแดดเสียงแดด โอ้พี่น้องขอเสื่อน memory card มา ซื้อตั้งแต่พันกว่าพัน สามร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบหกกิก ซื้อมาแล้วมันใส่บ่ได้ไหม ซื้อมาแตะบึงกาฬ จะไปเปลี่ยนได้บ่ฮะเจ้าว่า เขาใส่ก็เปลี่ยนบ่นี่ฮะ ซื้อมาแตะโดนแล้วแต่คนมีใบเซ็ตอยู่หรอกวะ ที่ร้านอันที่ร้านบักกล้วย ซื้อร้านบักกล้วยน่าจะเปลี่ยนได้นะเนาะบานาน่า นี่ค่ะโอ้งามงาม ตัวนี้ตัวนี้อีตัวนกดอกนี่ก็ได้ มันจะเกิดอีกวะน้ำมันนี่ ก็จะซื้ออัน memory ละลายกับว่าสิถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ให้เจ้าเบิ่งนี่ล่ะ ให้ภาพงามๆแน่สินะ โทรศัพท์ข่อยมันใส่ได้ห้าร้อย ห้าร้อยอัน เท่าไหร่วะห้าร้อยสิบสองบ่พี่น้อง สูงสุดของเขาอันนั้นนะ มัน ที่เพิ่ม memory ได้นะ นี่แหละ คนว่าอยากถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ซื้อมาแล้วมันบ่ขึ้นไหม อันเวลาใส่นะ memory card เข้าไปมันจะบอกว่ามี memory card นำนะ มันบ่ขึ้น ขอว่ามันใส่ได้หรือบ่ได้ของงงคือกัน โอ้ยอย่างมากก็ได้ จะกินน้ำบ่คือเศร้าแท้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ตอนนี้เฒ่าแล้ว เฒ่าพอเกิดดนดอกนี่ ดอกนี้ไม่ได้แล้วค่ะว่าเอาดอกนี้ไทยอยู่ โอ้เห็ดมันออกแต่เมื่อวานนี้ว่าได้แท้เนาะ อยากไปทางอันนั้นเลยนี่ เท่าแล้วค่ะดอกนี้ว่าเอาดอกเนาะ เดี๋ยว มันเป็นสีน้ำตาลแล้ว ไว้เป็นเป็นเสื้ออยู่นี่ซะ นี่เดียวกัน โอ้รุ่นเดียวกันเบิดนี่ว่านี่เป็นสาวรุ่นเดียวกันต้นนี้ เกิดมาเป็นสาวรุ่นเดียวกันเลยนี่ค่ะพี่น้อง พร้อมกันเลยค่ะ เป็นสาวรุ่นเดียวกัน ป้าจะเห็ดดอกนี้ดอกไงที่พี่น้อง ดอกไงกระดอกกระเดียดเนาะนี่เลยเถาวะ โอ้ได้อยู่ค่ะ งามอยู่งามอยู่ รถผ่านมา คอยให้บริถอดกุญแจรถซ้ำ ไฟคอยให้บริถอดกุญแจ ไปวะ ให้ใกล้กันไม่รู้จังไร เดี๋ยวเพิ่งก็ได้พี่น้องซองมันกัน มันรถไผ่สะดอก เขาไปถอดกุญแจรถนะรถเขาจอดไว้หัวทาง ก็ขอเสียกเบิ่งแน่ โอ้คนน่ะพี่น้องเห็ด หลายดอกอยู่ค่ะอืม ได้จากบานเนาะค่ะเนาะ นี่ดิ บานเถ่าค่ะบานเถ่า เถ่าพอเกิดดน นี่ค่ะเอาไว้นี่ละเพิ่นเถ่าเด้ เพิ่นเถ่าก็เอาเพิ่นแล้ว นี่ค่ะพี่น้องดอกนี่ ก็จะขึ้นงามๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้งขมเด้อค่ะนี่เด้อ โอ้เขามาตัดหญ้า โล่นมาตัดหญ้าบ่ ผึ้งขมเห็ดผึ้งขม โอ้ดอกนี้ดอกไงแท้ เจ้าคือมาดอกไงแท้ เจ้าก็เท่าแล้วได้เท่าแล้วก็วางไว้นี่ค่ะ ดอกไงสีน้ำตาลก็คือเพิ่นบานแล้วเนาะค่ะเนาะ เอาคันยุงกัดบ่ เป๊ปซี่ยุงกัดดี ป้าติพี่น้อง นี่ค่ะ ยุงก็เริ่มอันลายอะไรอัน ยาอันฉีดยุงเริ่มจางแล้ว เพิ่นก็เริ่มไหม้แล้วค่ะ กินเริ่มเหยนะ กินยาฉีดยุงเริ่มเหย เพิ่นก็เริ่มไหม้แล้วป้าดตัวนี้ออกคนน้ำเหงาค่ะพี่น้องดู เจ้าบ้างไง ว่าเอาขาพี่น้องไปกับสกปรกเนาะดินหลาย เอาขาไปก็ได้ ดิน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  ป้าติพี่น้องเห็ด ดอกนี้คือเป็นสีแดงแก้วายท่านี่ สีดำจิ้มพึ่มสีแดงแก้วาย สีใดละดอกงามงามสิ เห็นว่าตัวจะแบบนี้ขมขนาดนี้สีแหลมนี่พี่น้องเอ้ย สู้สีน้ำตาลไม่ได้ได้นี่ สีแหลกับสีน้ำตาลนี่ โอ้อันนี้ก็เห็ดอันผึ่งยูคาเขาว่ามันเห็ดผึ่งยูคาพี่น้อง เชื่อมึงดู ทีมกันดู เอาขาเพิ่นออก พอดีแกงแสบเลยซ้ำนี่พี่น้องกันได้ซ้ำนี่ได้การเลยค่ะขมผมได้รุ่นนี่บ่ขม บ่ขมปานใดค่ะ พี่น้องหลายคนเพิ่นกะคอมเมนต์มาบอกเนาะค่ะเนาะวิธีต้มเห็ดเนาะ ใส่ล่างจืดแน่ ใส่อันใบบักซีดาแน่ ใส่ใบบักกอกแน่ค่ะเพิ่นก็บอกเนาะ ก็มีหลายๆวิธีเนาะพี่น้องเขาย่างแต่บ้านได้ใส่อันใบบักกอกเด้อค่ะเด้อ ใบบักกอกนี่ย่างอยู่แต่ว่าอันอื่นใส่เบิดแล้วค่ะ ใส่ปูนขาวแน่พี่น้องเอ้ยต้มใส่น้ำตาลพร้อมพุ่นน่ะ ข่อยต้มใส่น้ำตาลเท่านึงว้ายพี่น้องเอ้ย ว่าไม่กินของหวาน ขนาด ล้างแล้วก็ยังมีรสหวานให้เก่าอยู่ค่ะเอามานั่งกินกินบ่เบิดหมดขึ้น เบิ่งมันกันค่ะ หวานพี่น้อง แซ่บอยู่เด้อบ่ได้ขมเด้อ ต้มใส่น้ำตาลลงมาโลดบ่เชื่อข่อย หวานดิ อ๋อบ่ได้แค่ไม่ห้อยคนมาอยู่เมื่อวานเขาเจ้าบ่ได้เก็บเห็ด เขาเจ้ามาตัดใหม่บ่ เขาจะมาตัดไม้เขาจะบ่ได้เอาเห็ด เขาจะบ่กินเห็ดขม ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็บ่กินเด้อเห็ดอันนี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นขมเพิ่นว่า รู้จักความสิเอ็ด ข้านเอ็ดเพิ่นว่าข้านต้มเปลืองแก๊สเพิ่นว่า แม่นเพิ่นเพิ่นอยู่ได้ผู้อัน ผู้เพิ่นบ่มักเนาะค่ะเนาะเพราะเพิ่นเพิ่นผู้บ่มัก ผู้เพิ่นมักมันก็โอ้ยตื่นแต่ตีห้าพุ่นละค่ะ เพื่อมาหาเห็ดอันนี้ เพื่อสิ่งนี้ล่ะค่ะ ดอกนี้เป็นยังไง โอ้ยเบาแล้วค่ะ เท่าแล้วบ่เนาะ ป้าดที่พี่น้องดอกนี่มองนี่ไหมเขาไปเห็นไหมบักหลายนึง หลายดอก นี่ค่ะ เอาเอามือหักเอาดีกว่า นี่ค่ะมือหักเอาก็ได้เนาะ หักเอาดอกคนละ นี่ค่ะ มีดก็มีมันบ่เข่าพี่น้องมีดอันนี้คอยว่าเขาไม่มาหาเห็ดปวกไหม คนละมีดแหลมมาว่าเพื่อจิ้ม เพื่อจิ้มลงดินนะนะ เขาไม่ได้คิดว่าเขาสิมาเห็ดผึ่งอยู่ค่ะ ว่าพ่อมันเลาะเบิงซื่อๆจริงแล้วข่อยมีความตั้งใจว่าข่อยจะมาเห็ดปวกค่ะ มาส่องมาเห็ดปวกแต่ว่าบ่มีค่ะ เห็ดปวกที่หมองค่อยค่อยเอาหันบ่มี งามแล้วค่ะดอกนี่ สวยๆงามๆ พูดนะ กองนั่นเถาแล้วค่ะ เดี๋ยวจะหามุมนี้ก่อน เถาว่าพี่น้องโอ้ยเต่าเถาแล้วเนี่ย เปล่าเขาแล้วค่ะสีน้ำตาลคักแล้ว โอ้ได้ดอกนี้ดอกนี้ได้ ดอกนี้ก็ได้แกะเบิ้งบ่มีหนอน ก็สิว่านี่อันนี้ว่าเอาเนี่ย เบิดสภาพแล้ว ดอกนี้ได้อยู่ ดอกนี้ก็ได้อยู่ค่ะ กินดอกเขา นี่เขาว่าละค่ะ ช่วยเขาเพิ่นทางทิม เพิ่นบ่กินเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดอันนี้เจ้าของสวนเพิ่นหลักคิดว่า เพิ่นทางป่านะมันถือเฮ็ดเนาะ โอ้มาหาเมื่อวานที่พอดีพี่น้องเอ้ย ขนาดมื้อนี้มาเช้าได้นี่ ก็ยังบานปะ บานที่ซื้อเด้อค่ะเด้อมันได้เฒ่าเด้อ โอ้ยุงกัดหนาข่อยมีแต่ตุ่มค่ะขนาดข่อยฉีดยาใส่ได้นี่ ดอกดอกนี่ สุดยอดเลยค่ะ นี่แดดส่องได้นี่ แดดส่องแล้วค่ะ แดดส่องกัน เริ่มแดดส่องแล้วค่ะ โอ้ยางมาหยุดจึกเลยค่ะพี่น้อง ดู กลุ่มนี้ไหม หยุดจึกเลยว่ะ หาดอกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดน้ำนี่มันก็เออออกอืดๆจากๆนะคะพี่น้องมันหลาเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ ฝนมาแล้วมันก็อยากหลาแน่ละค่ะ เฮ็ดกะไม่ค่อยอยากอันนั้นปานใด หลาสำหรับเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเฮ็ดก็บ่ค่อย ออกคือแต่เขาว่าคันคือซ้ำหัวปีเนี่ย คือแต่หัวปีเนี่ยโอ้ยพี่น้องเอ้ย พืชลืดแล้วนะคะนี่ ปีหน้าลูกมึงปีหน้า เพราะปีนี้ออกปีแรกเนาะค่ะเนาะเฮ็ดอันนี้ก็ได้ ออกปีแรกของปลานี่เด้อค่ะปีกายพอได้ออกได้เถาแล้วเอาไว้เป็นเสื้อพันซะ จะเบิ่งดูพี่น้องพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เฮ็ดมันดอกไงกระดอกกระเดียนะพุ่นน่ะ สามดอกว่าไงนึงค่ะ พุ่น สมัยตะกี้จังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง บอกกับว่าเถอะ สมัยตะกี้แบบนี้อีหลีค่ะ เฮ็ดดอกไงสิล่ะค่ะสมัยตะกี้เนาะ โอ้ดอกได้อยู่ด้วยนี่พุ่นน่ะปานเฮ็ดเพิ่งอันอันนั้นเลยค่ะมึงดูมือข่อยกับอันเฮ็ดมึงดู ปิดมือเขาได้เลย ดอกไงสำใดค่ะ ป้าดิ ดอกไงสิเอาไปเอ็ดแนวเนาะพี่น้องเนาะ ของไงเพิ่นว่าเอาไปเอ็ดแนวตัวเพิ่นว่า นี่เอา เอ็ดแนวกันเด้อค่ะ โอ้ยดอกนี้บ่เอา แนวเนาบ่เอาค่ะเอาแต่แนวดีๆงามๆตาข่อยไม่ลุกไปแล้ว ลุกขึ้นมาแล้วจังเดียวเห็นเห็ดอีก สองดอกพี่น้องบางคนนะเจ้าก็บ่เห็นว่าท่านเห็ดเจ้าก็เอาบ่เบิดพุ่นนะ เขาบ่เห็นอีดีเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นงามหนังกระติกเลยตัวนี้ ที่ข่อยบ่เอาคือว่าข่อยบ่เห็นเด้อค่ะเด้อเขาเห็นข่อยเอาบ่เด้อเด้อ เขาบ่จงเด้อ คันพ่อเอาวะ คันพ่อเอาเขาก็จง ผุนดอกหนึง พุ่นน่ะเลือกไปน้ำมันพุ่นนะคะ ตอนนี้ก็งามคือกัน สองพี่น้องสองนี่ดอกนึงเลย โอ้เห็ด วันนี้มีคนเขาพี่น้องเอ้ยก็เลยได้เต็มกระตาแล้ว พุ่นน่ะมองนี่ดอกใหญ่ค่ะ <coughs> พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะพี่น่ะพี่น่ะ มึงดู พุ่นน่ะบักลายหนึ่งพุ่นน่ะ โอ้เขาเจ้าเตะถิ่มบ่วะมันมันคนเตะถิ่มอยู่บ่เนี่ยหมาหมาซะ หมาข่อยนี่ละซะหัน นี่ค่ะดอกง่ายนั่นเลย งามงามเลยค่ะ พี่ดอกนี่บักง่ายนึงนี่กัน พุ่นน่ะป้าแต่มันปานเห็ดเผึ่งอันนั้น มึงดู ปานเห็ดเผึ่งหวานค่ะดอกง่ายคักแน่ คุณน่ะกับมือข่อยเบิ่งดู ปกติเห็ดเผึ่งอันนี้มันจะว่าใหญ่เด้อค่ะ ดอกก็น้อยเนาะค่ะเนาะ โอ้ดิน งามอาหารงานกะ อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ปกติจะบ่ใหญ่ปานนี้ได้สมัยตะกี้โอ้ยเห็ดเผึ่งอันนี้บ่ได้กินเด้อค่ะ หามากินว่างสามสี่ปีขึ้นหลังนี่เด้อเห็ดอันนี้ค่ะ ดอกใหญ่สิล่ะตะกี้พักกันเตะถิ่มอยู่ ม่วนปะเตะเห็ดพุ่นนะ ว่ามันขมไม่ได้กินค่ะ ทุกมื้อนี้มันเป็นสีแล้วพี่น้องเนาะมันอึดมันอยากพุ่นนะ ถ้าอึดละอยากโลดค่ะ คนก็กิน นิยมกินกันบัดนี้โอ้ย หาอะไรบัดนี้ นี่ค่ะ ดีบานเลยสับนี่ ดอกนี้ได้บานซ้ำใด บานซ้ำโอ้น้ำตาลแล้วบ่เอาแล้วค่ะว่าเป็นเสื้ออยู่นี่ซะ นี่ค่ะ กะซิเมื่อละค่ะพี่น้อง เฮ็ดก็ได้หลายเติบค่ะ ได้เกือบถึงกระตาพี่น้อง ไม่ได้กินข้าวเช้าซิเมื่อละค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันยุงกัดข่อยเต็มเบิดแดงเบิดหน้าข่อยเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ